พอเข้ามาก็พบว่าห้องอย่างรก แล้วที่ป่วยคือเจ้าหมาน้อยไม่ใช่เธอ พอทำอาหารเสร็จเธอก็ตั้งใจจะมานั่งกินด้วย แต่จินปฏิเสธบอกการกินอาหารเป็นเรื่องส่วนตัว เขาไม่ชอบทานร่วมกับคนอื่น เธอก็บ่นว่าเขาแปลกไม่เหมือนชาวบ้าน คุยคุยอยู่พระเอกก็เผลอหลับที่โซฟากลเสียงดังลั่น ทั้งที่เขาเป็นคนนอนยาก นอนไม่ค่อยหลับ แต่วันนั้นพี่แกนอนยาวยันเย็น ก่อนจะสะดุ้งตื่น เขาเลยกลับไปเก็บกระเป๋าย้ายเสื้อผ้ามานอนที่โซฟาบ้านนางเอกแทบทุกวัน ทำให้เธอเหนื่อยมาก เพราะแทบไม่มีเวลาได้พักหลังจากทำงานที่โรงแรม กระทั่งวันหนึ่งนางเอกได้ลากเก้าอี้เข้ามาขอนั่งกินด้วย ไล่ก็ไม่ไป แถมยังแย่งของกินอีกต่างหาก เธอถามแบบไร้เดียงสาว่าคุณมีเงินเท่าไหร่คะ อ๋อ ประมาณ สามหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ เหอ ถ้าฉันเป็นคุณคงไม่ทำงานแล้ว แต่เขาบอกว่าไม่ได้ เพราะต้องดูแลคนนับแสน จากนั้นทั้งคู่ก็กินเนื้อปลาปักเป้าด้วยกัน นางเอกบอกว่าเหตุผลที่เธอลาหยุด เพราะเจ้าหมาน้อยป่วย และหมอบอกว่ามันจะอยู่ได้อีกไม่นาน เธอจึงอยากใช้เวลาร่วมกับมันให้นานที่สุด จินเลยบอกว่าคุณโชคดีมากนะ ผมไม่มีโอกาสได้อยู่กับหมาตัวเองด้วยซ้ำ วันหนึ่งจู่ๆมันก็หายไปจากบ้าน สักพักทั้งคู่ก็เริ่มเห็นภาพหลอน เนื่องจากฤทธิ์มึนเมาของปลาปักเป้า ทำให้พวกเขาเข้าใจว่าฝนกำลังตก ถึงขั้นกางร่มขึ้นรถเมล์ แต่เป็นจินที่ตั้งสติได้ก่อน นี่กูทำอะไรอยู่วะเนี่ย คนมองเต็มไปหมดแล้ว พอจะเก็บร่มนางเอกก็ไม่ยอม เพราะเธอยังหลอนอยู่ ภายใต้ความรู้สึกอับอาย เขาก็มีความสุขอย่างที่ไม่เคยสัมผัส เช้าวันรุ่งขึ้นนางเอกก็ลุกขึ้นมาเตรียมอาหาร แต่ปรากฏว่าจินไม่อยู่ที่โรงแรมแล้ว เธอจึงตรงมาหาเขาที่บ้าน พบว่ากำลังกินอาหารของสาวอื่น เธอคนนี้เป็นเชฟมิชลินที่ทำอาหารให้จินทานมาตลอด เจ็ด ปีที่ผ่านมา และเพิ่งกลับมาจากลาพักร้อน นั่นก็ทำให้พระเอกวางตัวลำบากเอาเรื่อง เพราะสองสาวต่างไม่ยอมกัน โดยเฉพาะนางเอกที่โมโหอย่างเห็นได้ชัด เนื่องจากเขากินอาหารของสาวอื่น แล้วเชฟสาวก็มาหานางเอก ขิงใส่บอกที่ผ่านมามีเชฟมากมายทำอาหารให้พระเอก แต่สุดท้ายเขาก็กลับมาหาฉันทุกที เอาเป็นว่าวันจันทร์ถึงศุกร์ฉันจะเป็นคนทำอาหาร ส่วนเธอมาทำเฉพาะเสาร์อาทิตย์ก็แล้วกันนะ ฉันไปก่อน แน่นอนครับว่านางเอกไม่พอใจ กระทั่งวันหนึ่งจินได้กลับมาที่โรงแรม เขาไล่พนักงานทุกคนออกทั้งหมด โดยให้เหตุผลกับนางเอกว่าเพื่อยกระดับของโรงแรมให้ได้มาตรฐาน เธอเลยถามว่าถ้าจะไล่คนออกแต่แรกทำไมไม่บอกตามตรง เขาก็บอกว่ามันต่างกันตรงไหน ถ้าเราจะฆ่าหมูถึงบอกมันก่อนแล้วเราจะไม่ฆ่าเหรอ สรุปฉันเป็นหมูเหรอ กูเปรียบเทียบ พระเอกบอกว่าในโลกนี้มีคนอยู่สามประเภท หนึ่ง คนขายหมู สอง คนซื้อหมู สาม คือหมู นั่นทำให้เธอโมโหมาก บอกคุณเป็นคนประเภทไหน หมูมันก็มีความรู้สึกนะ จินก็บอกว่ามันเป็นงาน เขาไล่คนออกครั้งแรกตอนอายุ สิบเก้า ด้วยซ้ำ อ๋อ ฉันเป็นส่วนหนึ่งของงานคุณที่ไม่ได้มาตรฐานสินะ จินเลยบอกว่านางเอกพิเศษกว่านั้น เธอไม่ใช่แค่เชฟ จนเขาไม่รู้ว่าควรจัดสรรตำแหน่งไหนให้เธอดี นั่นทำให้เธอโมโหมาก บอกต่อไปไม่ต้องมายุ่งกับหมูตัวนี้นะ จนวันหนึ่งเชฟสาวสวยได้นำอาหารมาให้จินเหมือนปกติ แต่เป็นครั้งแรกที่เขาถามเธอว่ามานั่งกินด้วยกันไหม เธอจึงตอบว่าสิ่งที่เขาต้องการเวลานี้คงไม่ใช่อาหารอีกต่อไปแล้ว วันหนึ่งพระเอกได้มาพบพ่อพูดคุยเรื่องงาน ระหว่างนั้นเขาขอให้พ่อกินอาหารด้วยกัน เพราะครั้งสุดท้ายนานมากจนแทบจำไม่ได้ ขณะทานข้าวจินก็ชวนคุยถามไถ่เรื่องสุขภาพ แต่พ่อเอาแต่พูดเรื่องงานเรื่องธุรกิจ เพราะไม่อยากเสียเวลาทำเงิน พระเอกเลยบอกว่ารู้แล้วทำไมคนส่วนใหญ่ถึงเกลียดสิ่งที่เขาเป็น แล้วเมื่อได้รู้ว่าพ่อเป็นคนเอาสุนัขไปทิ้ง เขาก็บอกว่าคุณช่างเป็นคนที่น่าเวทนา จากนั้นพระเอกก็ยกเลิกงานทั้งหมดตีตั๋วเครื่องบินไปหานางเอก เขาตามสัญญาณนาฬิกาจนพบเธอ แต่นางเอกก็โมโหไม่อยากเจอวิ่งหนีขึ้นรถแท็กซี่ เข้าไปหลบซ่อนอยู่ในตลาด แน่นอนครับว่าเขาหาตัวเธอพบ จินเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงว่าเขามีตำแหน่งที่เหมาะสมสำหรับเธอแล้ว เพราะเขาไม่อยากนั่งทานข้าวคนเดียวอีกต่อไป มาเป็นเมียพี่มากำลังอยากได้คนช่วยใช้เงิน สามหมื่นห้าพัน ล้าน งั้นโอเคฉันตกลง แต่อีห่าดันดึงจนลูกบิดประตูหลุดติดมือ กูเปลี่ยนใจตอนนี้ทันไหมเนี่ย
ความสนุกยังไม่หมด ดูต่อได้ที่ ezmovie dot co.